เฮ้ยวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะ เอ้ย อะไรเนี่ย FC Bayern Munich เฮ้ยหน้าคุ้นๆ เฮ้ย เอาลูมินิเก้นี่ เอากลับมาแล้วเหรอ โอ้ย very high ด้วย อุ้ย อย่างนี้มันต้องจัดอย่างนี้มันต้องจัด อย่างนี้มันต้อง50 ทอง แล้วกูจะสุ่มยังไง50 ทอง โอ้โห ยิ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีด้วยนี่ไหนดูซิว่า มีตัวอะไรบ้างในแพ็ค อ้าว เฮ้ย ทำไมมันดำๆอ่ะ เอ้าทำไมลุมดำ อันนี้คืออะไร ลุมเป็นสีดำ โอเคครับผมสวัสดีครับผม CHOTII นะครับอันนี้เป็นชื่อช่องใหม่ของเรานะครับที่ไม่ได้ห่างหายที่ห่างหายจากการลงคลิปไปเนิ่นนานวันนี้เขาก็กลับมาแล้ว เพราะว่ามีแพ็ค ลูมินิเก้มาและเขาก็สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ก็เปิดคลิปแบบขิงๆไปนะฮะ เพื่อให้บางคนที่สุ่มไม่ได้ก็จะอิจฉานะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นคาวไฮลูมินิเก้นะครับ ซึ่งผมก็สุ่มมาแล้ว ก็ได้แล้วครับผมสุ่มไปทั้งหมด3รอบ ก็ออกเลยนะออกรอบ3พอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูแนวทางการอัพของผมนะครับว่าผมอัพยังไงอันนี้ก็เป็น ID ใหม่อีกเหมือนเดิมบางคนก็ที่อาจจะดูผมมาเนิ่นนานก็จะบอกว่า เฮ้ยมึงซื้อ ID ใหม่ก็หรอมึงเป็นพ่อค้ามะเนี่ยไม่ใช่นะครับผมขี้เบื่อการเล่นแต่ละ ID แล้วก็ ID ก่อนนะครับผมร้อนเงินนะครับผมก็เลยเอาไปขายนะ โอเค ID นี้ก็ไม่รู้จะยาวไหมแต่ได้ลูมินิเก้มาก็ ต้องยาวแล้วแหละเพื่อนโอเคครับผม ก็การอัพลูมินิเก้ของผมนะครับ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ18 12 7นะครับเราจะเอาจัมพวกกระโดดอะไรออกหมดเลยนะ เพราะว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เปิดหม่งนะครับ สำหรับลูมินิเก้นะถึงมันจะเปิดหม่งมันก็หม่งได้นะ ผมว่าเอาไอเนี่ยไปอัพพวกคลองบอลอะไรจะดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่มี sole control ให้ลูมินิเก้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับคาวไฮ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็หาห้องเจอที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็มากับแผนแล แผนแปลก 4312 นะครับ ผมก็แอบซุ่มเล่นแผนนี้มาสักพักหนึ่งนั่นแหละ ก็เล่นยังไงก็ <laughs> ยังไม่เก่งสักทีนะครับ แต่ว่าก็ชอบนะ ชอบแผนนี้นะครับ เพราะว่า ไม่ต้องเปิดหม่งอาจจะเปิดเอาแบ็คขึ้นไปเปิด ไปเติมเปิด แต่ว่าแบบได้เล่นบอลกับภาคพื้นดินเยอะดีนะครับสำหรับแผนนี้นะ อุ้ยเข้ามากับแผน 4222 ว่ะ อุ้ยเหมือนกันนะ แผนกับ แผนใกล้เคียงกันด้วยนะ โอเค ลูมินิเก้เรา โอ้โห ไม่ฟิตว่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะ โอเคครับผมไปเลยแล้วกัน ยืนคู่กับ อะไรอะหลานนะฮะ ลุงคู่หลานนะครับ ลุงคู่เป้ครับ โอเค ส่วนตัวร่างนี้นะครับ ก็เล่นมาแล้ว ก็ลุมอะลุมก็คือลุมอะเก่งก็คือ
Señoras, señores, amigos del fútbol, ¿cómo están ustedes?
ก็เก่งเหมือน เดิมอะ โห เสียงดังมาก
Muchísimas gracias por estar nuevamente con nosotros.
เสียงเกมดังมาก
Después de tanto esperar,
โอเค
finalmente llegó este choque tan ansiado entre dos grandes equipos.
<coughs> ขอเขี่ยได้เปล่าอุ้ยเราเขี่ย
Un encuentro imperdible de la Liga que tantos partidazos nos regala semana tras semana.
ผมแต่ว่า แผนนี้เนี่ยผมไม่รู้ วิธีการเกรียนลูกเปิด นะ เพราะฉะนั้นเรา จะ
Es un privilegio poder estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente, creando un espectáculo aparte.
ต่อบอลไปก่อน ต่อบอลไปก่อน เฮ้ย นี่เลย อยู่นี่เลย ขี่ ผม
Un gran escenario para jugar al fútbol.
ขี่ครับ
Tiene también un ambiente extraordinario.
ขี่ครับ ลุม ดับเบิลทัช ปุ๊บ ปั่น โอ้โห ได้ ไง
A los que recién se suman a la transmisión, ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando este encuentro.
ติดบล็อกได้ไงก่อน อ๋อแล้วกูส่งอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับ อาจจะมึนๆเบลอๆนิดหน่อย
Messi.
แย่แหละ
Esta es clara, puede pegarle.
จูด น้องจูด น้องจูด ขี่ ครับ
Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien.
โฟเดน อ๋อ จูด กูทำอะไรอ่ะ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
จูด กูทำอะไรก่อน ไม่ใช่ปึ๊บ โอเคครับผม ผมก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้พากนานนะ อาจจะ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
กับการเล่นไปแล้วก็พาก ไปนะโอ้โห
hay que hacer en un contragolpe.
กูไม่ได้อ้างนะเนี่ย
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
พูดจริงนะเนี่ย โอเคผม โฟเดน เห็นเอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว
una clara,
เอ็มบัปเป้ตบมาให้ลุม
clara posibilidad de gol.
ตบไม่ทัน อ้าว เมสซี่ยังได้ผม ปาดมา ลูมินิเก้ผมยังไม่ได้บอลนะ มีโอกาสยิงแค่
Ahí va solo.
จังหวะเดียวก็คือเมื่อกี้เอง อ้าว แล้วลุมจังหวะนี้ใช้ความเร็วหน่อยไหม
Lee bien y corta el pase.
แล้วดักได้ครับ
Sí, excelente anticipo.
สำหรับตัวใหม่ของเรา
No pueden salir desde la mitad de la cancha con claridad y la terminan perdiendo.
ผมส่งอย่างไม่ตรงเลยดูดิ
Messi.
คนดูก็ขัดใจผมนะ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นแล้วขัดใจนะ
Rice.
กำลังแบบฝึก การเล่นแบบใหม่ การใช้บอล
Era un contragolpe soñado.
ภาคพื้นดินให้มากขึ้น
Tenía opciones de sobra para elegir,
อุ้ย ไม่ถึง
pero se equivocó de manera increíble,
ฝึกการต่อบอลนะครับ
casi con displicencia.
ไป แทงไปครับ แทงมาครับ เอ็มบัปเป้
¿Qué contra tiene a favor?
ลุมวิ่งแล้วลุมขอ
Rummenigge recibe con peligro.
double touch ตันนิ่งเรียบร้อย
Rummenigge.
โอ้โห
Gol, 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 gol.
1-0ครับผมจากเข้าให้ลุมมินิเก้โอ้โหลุมก็คือลุมนะครับ
¡Gol!
double touch ที่มีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
¡Del Manchester United!
บวกกับความพิ้วของผม
Acá tenemos el primer gol del partido.
เฮ้ย ได้ไง
¡Qué bien culminó esta jugada!
1-0 ผมจากเข้าให้ ลุมมินิเก้นะ
A pura clase, con mucho potrero y una gran definición.
โอ้ โหอย่างโหด
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
โหดเกินนะ ครับพี่นี่ขนาด เล่นยังไม่เข้ามือนะสำหรับแผนนะ
No lo podían parar.
แต่ว่าแบบลุมมาเล่นง่ายผมเลยเข้ามือนะ
Impresionante.
แต่ว่าแผนนี้คือ ยากนะแผนเนี้ย
Amigos del fútbol, esto está 1-0.
นี่อุ้ยเฮนันเดสเฮนันเดสไปยัง ไง
Este gol les permite controlar el partido, pero queda muchísimo por delante.
ดิชัน ไร มาที่จู สเบนนิงแฮมเนย์มาอุ้ย
Neymar.
เรียบร้อย ตัวใหม่ละมงปุ๊บอ้าวไม่โดดเลยพี่เมสซี่ โอ เค
Busca al delantero. A ver si lo encuentra.
ชิงครับผม ถึงก่อนไหมโอ้โห
Cross.
ผมเสียบอลง่ายมากเลยนะ
Recibiendo está Neymar.
โอ้แล้วก็ปั่นเนย์ม่าโอ้โหเกือบโดนบุกหนึ่งขีดครับ
Neymar. Reacción extraordinaria del 1.
เพื่อการบุกที่มัน
Brillante.
Nunca vi una reacción igual.
โอเคลุมหม่งตั้งมาครับ
Fantástica. Tremenda tajada.
อ้าวจังหวะนี้
Bellingham.
ลุมมินิโอ้ โหลุมไม่วิ่งรอ
Toca y toca el equipo. ¡Qué bárbaro!
อ๋อ เกือบได้บอลนะเมื่อกี้
Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión.
ลูมินิเก้ จะแทงช่องยากซะหน่อย
Hizo
ดักทันนะ
todo lo contrario.
ฝั่งนู้นนะครับเมสซี่ครับ เมสซี่ได้ บอล
Abre la defensa con un pase entre líneas.
จูดเบลลิงแฮมดักได้ครับ เมสซี่ ฝั่งเราบ้าง
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
โอ้โห จะพลิกส่งให้ลูมินิเก้ผม
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
ไม่ทัน <coughs> เอาแล้วก็แทงมาช่องนี้โอ้โหหลุดเลย
manera.
ล้ำหน้า
El juez de línea no levantó la bandera. Se va habilitado.
ล้ำหน้าวะ เรา เปลี่ยนเป้ดีกว่ารู้สึกว่า
Quedó por delante del último hombre. Es fuera de juego.
เป้ไม่ค่อยช่วยลุมในการเล่นง่ายเลย หมดครับ สำหรับครึ่งแรก โอเค
Cuando mira el reloj y marca que se ha terminado la primera mitad,
ก็ ได้อยู่นะ แต่ว่าลูมินเก้เรามีโอกาสตั้ง2 รอบครับแต่ยิงไม่เข้านะรอบแรกเสียดายมาก
final de los primeros 45 minutos. Ambos equipos se retiran al vestuario.
โอเค เปลี่ยน
Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia sigue siendo mínima.
ใครดี เปลี่ยนออกแล้วกันเปลี่ยนร้านออกแล้วกัน ใส่ เนย์มาร์ดีกว่าเนย์มาร์
Ahora sí, el señor Diego Latorre comenta esta primera parte.
ลุมก็ ขึ้นชื่อเรื่องความเล่นง่ายอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ถนัด2 เท้า
Falta mucho por jugar y la diferencia es mínima. Eso sí, van a tener que adelantarse más
เข้าเท้าไหนก็ยิงได้เลย
y estar atentos al contraataque del rival,
ไม่ต้องแต่งเยอะมากมาย
que ya demostró ser letal.
ไก่กองนะครับ ใส่ skill
El Manchester United finaliza la primera parte con un 1-0 bastante ajustado.
sole control เข้าไปนะครับ ก็คือ โคตรผิวอะ แต่ว่าเราไม่มีนะ
Durante el entretiempo vamos a analizar cómo han sido los primeros 45 minutos.
ผมเห็นจานเอ็มอภิชัยอะบอกว่าใส่ sole control ไปแล้ว ให้ feel เหมือนลุมร่างเก่าเลย ก็แบบ ถ้าอยากจะลองใส่บ้างเพราะว่าผมก็ไม่มีด้วยนะครับ แต่ว่าผมมีลุมร่างเก่านะ ผมเคยเล่นนะ ก็คือสุดยอดมากครับร่างนั้นคือ สำหรับผมก็คือแบบ โคตรมันอะ
Empieza el segundo tiempo.
เป็นร่างที่สุดยอดมาก แต่ร่างนี้ก็คือวิ่งเร็วมากนะครับแต่ร่างนั้นก็ครองบอลดีกว่า
Manchester United tiene prohibido relajarse. Necesita mantener la concentración y cuidarse en el fondo,
มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย ไปนะครับ
porque el rival va a salir con todo.
อ้าว จะให้วิ่งเร็วด้วยครองบอลด้วย และเป็นกองหน้า poacher นี่มันก็ จะโกงไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
Rubén Díaz.
พี่โคแกเลยกักนิดนึง เดวี่
Davis.
Messi hace una corrida bárbara por la derecha.
จะใช้ ความเร็วซะหน่อย
Cuidado con esto.
แย่แล้วเดลิกโอเค
Una tibieza imperdonable.
เมสซี่ตวัด ปั๊บ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
ไปที่โฟเดน โฟเดนมาที่เมสซี่
Hizo todo lo contrario.
เมสซี่มาที่ลุม ไปครับลุมอยู่ไหน
Vio el desmarque, atención.
ลุมอยู่ไหน ลุมเดี๋ยวมันทัดแล้วปั่นโค้งๆติดอีกแล้ว
Recibe en zona y le pega largo.
อู้แล้วไปเสียบเขาทำไม
Bellingham.
ดีนะไม่โดนคน เอาทำอะไร ผมนึกว่าจะกระชากมาฝั่งนี้
Neymar comanda el ataque por el sector izquierdo.
คอสตากูต้าครับผม
Era un contragolpe soñado.
มาที่เมสซี่
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
เฮ้ยผู้ทำอะไรอ่ะ
casi con displicencia.
เออไปแล้วไปแล้ว
Qué bien se desmarcó por afuera.
ก็บอกแล้วว่าไม่ชินกับแผนนะครับถึงแม้จะฝึกมานานก็เถอะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่
Diaby.
มันเดบี้ตัวนี้ยิงโหด
Señoras, señores, este arquero ataja todo lo que le tiran.
เกื อบ เฮ้ยจะยิงแค่เม็ดเดียวไม่ได้นะลุมอ่ะ
Sensacional atajada, qué reflejos.
มันเกินไปแล้วเอ้ยมาเล่นใกล้ปะ เรียบร้อยดิ เมสซี่เดบี้อู้เข้าตีนซ้ายเอี้ยมันปั่น
La pelota se va muy desviada.
นึกว่าบิดเคอร์เลอ
Qué vulnerable es la defensa de este equipo.
ร์ฮัลโหล
Parece que no tiene capacidad de reacción frente a esta demostración de buen fútbol.
คิดว่าเป็นบิดเคอร์ เลอร์หรือไงครับปั่นอย่างนั้น บีได้ใช่ครับเปิดออกมา ที่ลูมิเกะ จะหม่งชงให้เพื่อนซะ หน่อย
Abre muy bien la defensa con este pase.
ดักได้ ดักได้อย่างนี้จูดเบลลิงแฮมวิ่งรอ
Davis.
แล้ว
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
แทงรอแล้ว หนูไม่ได้
Abre el juego por la izquierda.
โหหน้าคู่ เราไม่
Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien.
ทำงานเลยว่ะ ดูเบนครับ ปิดช่องนี้ไว้
Lamentablemente, la indecisión en el último.
Ahí va el disparo.
โอ้โหจอ เกือบเดวี่
Y el arquero es fenomenal.
Qué instinto, qué ubicación,
เกือบแล้วเกือบแล้ว
qué calidad para atajar.
เฮ้ยไม่ใช่เราจะได้แค่ลูกเดียวอ่ะ
Allí se van preparando para su segundo córner.
ผมว่าลูกเดียวแน่เลยเกมนี้
Ninguno para el rival hasta el momento.
ไม่เป็นไรครับ ลูกเดียวเราก็ เอาเพราะว่าเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของเราเป็นคนยิงนะครับโอเคเปลี่ยนจะเมาแล้วก็ เควินเดบรอยนะ ผมว่าเอาเมสซี่ไปยืนคู่ดีกว่า แล้วพี่เหยินมาโอเคอย่างนี้ก็ เฮ้ยไม่เอาเอาเนย์มาร์ดีกว่า อย่างนี้สิโหด ตำนานคู่ตำนาน ไปเพื่อนอย่านานเพื่อนอย่านาน จะนานทำไมอ่ะ แล้วเพื่อนจะนานทำไมโอเค มาเปิดมุมมาพร้อมมงครับ
Number 8, number 47,
ไม่สิ จดอยู่ที่บอลแล้วจะเล่นลูกสูตรเอา
number 42,
เพื่ออะไรเนี่ย
number
เฮ้ยผมว่าลูกนี้น่าจะเข้าแน่เลยวะ
Substitutions taking place.
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเพื่อนไม่ตามไม่หรอทีมกูอะไม่ตามไม่หรอโอเค
Quiere sorprender con el córner corto.
เมสซี่อะไรทำอะไร เอ้ยโอ้โห
La abre al sector izquierdo, buen pase.
ยัง จึ๊ก โอเคครับผม ออกข้างไป
La pelota salió y es saque lateral.
ออกผมนะ ไปยังไงครับ พี่จะเล่นตรงไหนดี พี่จะทุ่มมาตรงไหนดี เอ้ย อ้าว ทุ่มตรงนี้เหรอ ทุ่ม อ้าว เรียบร้อยดีอย่าง นี้
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate van a tener que poner a todos en ataque,
อย่าง นี้ก็ โอ้ย ส่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
hasta los defensores. Es el momento de arriesgar.
อุ้ยแทงอย่าง นี้เหนือเลยนะเนี่ยนูนเยส
¡Qué bien lo vio! ¡Atención! ¡Darwin!
<gasps> อุ้ยเมสซี่เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ทำอะไร
Le quedó servido el remate otra vez.
โอ้โหปีเตอร์เช็ค นี่กูรีวิวใครก่อน
Ambrosini no se complica y despeja.
รีวิวปีเตอร์เช็คหรือเปล่า ปีเตอร์
Messi.
โอ้โห ผมว่าเรียบร้อยแน่เลยตรงนี้ ปีเตอร์เช็คเซฟหน่อย
Dispara, está.
โอ้โห
Esto le puede costar muy caro.
ปีเตอร์เช็คบอกกู เซฟจนท่อมึงไม่ยิง
Sí, señor. El resto del equipo tiene que darle las gracias por seguir llevando la delantera.
สักที เฮ้ยทุกคนผมเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้เนี่ย แทงเลยกัน มี ใครวิ่งไหม
Me parece que no hay tiempo para más.
มีใครวิ่งไหม ไม่รู้ผมแทงแล้วครับ
Lo termina en cualquier momento.
อือหือ จำเอา เอ้ย มึงจะส่งช้าไป ไหน
La juega bien hacia adelante.
ติดตลิกเอ้ามันยังส่งกลับมาได้ปะ
Qué siestita se durmieron los defensores. Se salvaron de milagro, ¿eh? Creo que todavía no salen de su asombro.
โอเคครับผม
Two added minutes has been indicated.
เปิดกลับมา ที่ปีเตอร์เช็คซา ยาวๆเขาเหมือนจะบุก
El arquero la saca larga y hacia adelante.
2 แล้วนะเขาจะ ใช้แบบเป็นเพย์สุดท้ายหรือเปล่า ขี่ครับผมหมดเวลาไปแล้ว
Se ha terminado el partido.
สำหรับ
La orden del juez final.
แมต ช์นี้นะครับ